ค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาส่งเล่มรายงานร้านภรณ์นภัสนะคะ ที่เราทำกลยุทธ์ต่างๆ แล้วก็วางแผนมาให้ร้านนะคะ ข้างในก็จะมีประวัติของร้านแล้วก็จะเป็นกลยุทธ์การตลาด 7P นะคะ แล้วก็จะมีสภาพแวดล้อมที่หนูดูจากรอบข้างร้านมาทั้งหมด ก็จะเป็นสภาพแวดล้อมทั้งจุลภาคแล้วก็มหภาคอันนี้ แม่ก็ไปดูเพิ่มเติมได้ แล้วก็หนูก็จะมี การวิเคราะห์ STP STP ก็คือการแบ่งส่วนตลาด ที่หนูลองคำนวณว่ากลุ่มลูกค้าไหนจะคิดว่าจะเหมาะกับที่ร้านมากกว่า แล้วก็เป็นประโยชน์กับที่ร้านมากกว่า แล้วก็จะเป็นการ SWOT การวิเคราะห์ SWOT ก็จะเป็นทั้งจุดแข็งจุดอ่อนของร้าน แล้วก็จะมี โอกาสอุปสรรคต่างๆ ที่หนูวิเคราะห์มาว่ามันน่าจะเกี่ยวข้องกับร้าน อันนี้จะเป็นแคมเปญแล้วก็โฆษณาที่พวกหนูออกแบบ แล้วก็พวกหนูก็ทำโฆษณาแล้ว แล้วก็เดี๋ยวหนูจะส่งให้แม่ดู อันนี้ก็จะเป็นการส่งเสริมการขายหนูใส่มาสองแบบ แบบแรกก็คือ5+1ที่หนูลองคิดว่า เช่น ลูกค้าที่รับการซ่อมครบ5ครั้ง ก็ตรวจเช็คฟรีครั้งหนึ่งอะไรอย่างนี้ประมาณนี้ แล้วก็จะมีอีกอันหนึงก็คือรับประกันงานซ่อม ก็คือถ้าสมมุติซ่อมลูกค้าให้เราไปซ่อมตรงไหนแล้วสมมติว่าซ่อมมาแล้วภายใน3เดือนมันยังมีปัญหาเดิมที่ลูกค้าให้ไปซ่อมแล้วมันยังไม่ได้ ก็อาจจะรับประกันซ่อมฟรีประมาณนี้จ้ะแล้วก็จะเป็นการประชาสัมพันธ์ก็คือ การทำป้ายอะไหล่แท้ให้ลูกค้าเชื่อถือมากขึ้นว่าเรามีอะไหล่แท้จากศูนย์จริง ๆ ซึ่งตอนนี้ก็มีอยู่แล้วก็อันนี้จะเป็นที่หนูทำมาก็จะเป็นออกแบบโปสเตอร์ พวกใบปลิว อันนี้จะเป็นวิธีดูแลรักษาเครื่องใช้ไฟฟ้าที่หนูลองคำนวณวิเคราะห์มาว่า ถ้าลูกค้าเห็นว่าโอเคเนี่ยเรามีวิธีดูแลรักษานะ ลูกค้าอาจจะอยากเข้าหาร้านมากขึ้น เป็นดูแลรักษาเบื้องต้นของร้าน แล้วก็จะเป็นตลาดทางตรงกับดิจิตอลทางตรงของหนูก็จะมีทำ LINE OA ถ้าร้านทำ LINE OA ลูกค้าก็สามารถติดต่อร้านได้โดยตรงแบบไม่ต้องผ่านศูนย์ใหญ่หรืออะไรอย่างนี้ อันนี้จะเป็นวิธีการสมัคร LINE OA อันนี้หนูใส่มาให้จ้ะ แล้วก็จะมีสร้างเฟซด้วยเพจ Facebook LINE OA เยอะมาก เป็น LINE Official ของร้าน อันนี้ถ้าแม่สนใจก็สมัครได้ แล้วก็จะเป็นการสมัคร Facebook Page ทั้งหมด หนูจะใส่วิธีการสมัครให้ แล้วก็จะเป็นบัญชี TikTok หนูทำคลิป TikTok ด้วย เป็นคลิปสั้น หนูจะเอาไปลงใน TikTok เหมือนกัน แต่ว่าอันนี้จะเป็นวิธีสมัคร TikTok ของร้านต่างหาก แต่ว่าหนูจะไปลงคลิปต่างหากในอีกช่องหนึ่งเดี๋ยวหนูจะส่งให้เหมือนกัน แล้วก็นี้จะเป็นกำหนดการทั้งหมดที่พวกหนูทำมาวิเคราะห์ทั้งหมดว่าหนูทำช่วงไหนอะไรยังไงทั้งหมดค่ะ แล้วก็จะเป็นอย่างตรงการโฆษณาให้ข่าวประชาสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ยแต่แม่ มันจะมีงบประมาณที่ถ้าสมมติว่า ตรวจเช็คฟรีเราจะเสียค่าใช้จ่ายประมาณเท่าไหร่ในการตรวจเช็คฟรีครั้งนั้นอะไรอย่างนี้ มันก็จะมีบอกหมดว่าถ้าเราใช้ถ้าสมมติว่าแม่ได้เล่มไปแล้วอยากใช้กลยุทธ์นี้มันก็จะมีบอกว่าเราจะเสียค่าใช้จ่ายประมาณเท่าไหร่ต่อครั้งอะไรเงี้ย ทั้งหมดแล้วก็ฝากแม่เขียนข้อเสนอแนะให้หนูได้ A ด้วยจ้ะ <laughs> หมดแล้ว